มาดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับสองสิ่งที่ต้องระวังนะดูซิเป็นอย่างไร สิ่งแรกนะครับที่ต้องระวัง ไพ่ขึ้นให้ทานนะในเรื่องของการช่วยเหลือคนระวังอย่างไรนะบางทีคนเขาไม่ได้หวังดีกับคุณนะบางทีไปช่วยเหลือคนที่เขาไม่เห็นค่าของคุณไปช่วยเหลือคนที่เขา หาผลประโยชน์กับคุณบางทีมันไปช่วยแล้วเสียเวลาไปช่วยแล้วคุณ ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยมีแต่เสียเงินเสียทองมีแต่เสียหน้าที่การงานนะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายไปด้วยนั้นก็ช่วยคนที่สมควรช่วยดีกว่าในช่วงนี้ไม่งั้นจะได้ไม่หนักตัวคุณจนเกินไปนะช่วยแล้วมันก็ได้ใจได้ความรู้สึกดีแต่สุดท้ายแล้วเขาหนีหายไปคุณเลยมันก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ต้องระวังให้ดีเรื่องผู้คนนะครับ สิ่งต้องระวังข้อที่2นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะ ในเรื่องของงานนะมันเป็นเรื่องการที่คุณต้องใช้ความตั้งใจการตั้งใจการบริหารการจัดการเรื่องทุกเรื่องด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจเรื่องต่างๆก็ดีแล้วนะคุณตั้งใจทำเต็มที่แต่บางอย่างละเลยหรือว่าการหนีหายหนีห่างนะในเรื่องของการที่คุณทำงานแล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อไม่อยากทำแล้วก็ไปเลยแบบนี้มันก็ต้องดึงสติตัวเองกลับมาเพราะจริงๆแล้วมันจะเริ่มที่จะบังเกิดความสำเร็จแล้วไพ่ขึ้นพระพิฆเนศคือบ่งบอกเรื่องความสำเร็จที่เริ่มจะมีเข้ามาเพียงว่าอย่าเพิ่งจะท้อไปซะก่อนอย่าเพิ่งจะหนีไปซะก่อนหรือทำให้มันสุดทำให้มันเต็มที่ก็เพียงพอนะครับ สิ่งแรกที่ต้องระวังนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เลขอาถรรพ์นะครับ สิ่งที่ต้องระวังเรื่องของใจตัวคุณนะบางทีมันมีความคิดลบความผิดพลาดในเรื่องของความรักนะมันก็เป็น เหมือนเป็นสิ่งที่มัน เป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็อยากจะได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้เพราะความผิดพลาดต่างๆความผิดหวังต่างๆหรือว่าประสบการณ์ต่างๆที่มันหล่อหลอมให้คุณตั้งกำแพงตัวเองสูงเกินไปสิ่งนี้ต้องระวังเพราะบางอย่างมันต้องปล่อยวางแล้วตรงหลักความเป็นจริงด้วยบางสิ่งบางอย่างมันคิดสูงเกินไปมันกลับกลายเป็นการที่มันมาทำร้ายจิตใจตัวคุณมากกว่านะครับ สิ่งที่ต้องระวังข้อที่2นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับในเรื่องของการคุมจิตคุมใจในเรื่องของการหาคำปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าในจุดที่คุณคิดนึกไม่ออกนะไม่รู้จะทำยังไงเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย การที่ได้รับคำปรึกษาจากกูรูนะต้องเรียกว่ากูรูนะคนที่มีความรู้ในด้านนี้หรือเคยประสบพบเจอในแบบคุณมาก่อน นะทำให้เกิดที่คุณคิดว่ามันก็มีคนที่เข้าใจคุณนะมีคนที่เป็นเหมือนคนเหมือนคุณเหมือนกันนะมันทำให้คุณก็ไม่ต้องไปนั่ง ทุกข์เสียใจอะไรเราเปิดใจรับรักใหม่ๆลองหาใครปรึกษาหรือเล่าให้ใครสักคนได้ฟังนะมันก็ทำให้คุณเบาใจมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งแรกที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นฟื้นฟูนะครับต้องสร้างพลังงานจิตใจนะพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะต้องฟื้นฟู การคิดบวกการที่คุณยังคิดลบยังกลัวยังกังวลอยู่เนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไรให้ใจของคุณนะดีขึ้นนะหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องของพลังงานจิตใจที่คุณต้องสร้างขวัญและพลังใจมันเพิ่มขึ้นหากคุณยังมีความห่อเหี่ยวมีความอึดอัดใจนะมันเหมือนพยายามจะคิดแต่ก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้มันมัวแต่เครียดอยู่กับจุดเดิมๆนะมันก็ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะครับมาดูซิว่า ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังข้อที่2นะครับ ไพ่ขึ้นตัดสินใจนะความลังเลความสงสัยความไม่แน่อกไม่แน่ใจนะแล้วไพ่ก็ขึ้นเป็น2ดาบด้วยนะไพ่ขึ้นเป็นการตัดสินใจเนี่ยที่มันไม่ก็อึดอัดของตัวคุณเป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆที่มันต้องตัดสินใจได้แล้วนะจริงๆแล้วคุณเองก็รู้คำตอบดีอยู่แล้วแต่ถ้าคุณยังทำใจไม่ได้มากกว่านั้นต้องได้ตัดสินใจได้แล้วหรือว่าจะเริ่มต้นรักใหม่ๆเนี่ยมันก็ จริงๆมันมารอคอยเราด้วยซ้ำแล้วด้วยซ้ำไปอ่ะหรือว่าคุณจะ ตัดสินใจอย่างไรมากกว่านะปล่อยวางเรื่องเดิมๆก็จะดีที่สุดนะครับ ไพ่ขึ้น ชุมนุมไพ่ขึ้นชุมนุมเทวดานะครับในสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของพลังงานใจตัวเขาที่เขาอยากจะค่อยๆเรียนรู้นะถึงตัวตนตัวคุณ แล้วในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะเขาไม่อยากไปเร่งรีบเขาจะเป็นคนที่ค่อยๆบอกคุณเองนั้นบางสิ่งบางอย่างหากคุณถามแล้วเขายังไม่ตอบเนี่ยก็ไม่ต้องไปจี้จนเกินไปยิ่งไปจี้มันยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกที่มันไม่โอเคเหมือนเขาพร้อมอะไรเขาจะพูดเองบอกเองนะครับ สิ่งที่ต้องระวังข้อที่2นะครับไพ่ขึ้นทุกข์ระทมนะไพ่ขึ้นความทุกข์ไพ่ขึ้นความทุกข์ที่มันต่อเนื่องกันนะในเรื่องของความทุกข์ตัวเขาเนี่ยมันเป็นในจุดที่คุณต้องเข้าใจแล้วก็คุณต้องหมั่นสังเกตถึงความรู้สึกในแต่ละวันของเขานะเขาอาจจะมีภาวะอารมณ์หลายอย่างที่เขาผ่านอะไรมาเยอะจริงๆให้คุณใช้ความเข้าใจเยอะๆนะหากคุณไม่เข้าใจเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึก ทำไมเป็นนั่งเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นแบบนี้มันจะมีแต่คำว่าทำไมเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าคุณลองเข้าไปนอนในหัวใจเขาบ้าง เขาเจออะไรมาแย่ๆจริงๆนะเราเห็นสีหน้าท่าทางเห็นการทำเห็นคำพูดบางอย่างนะเราก็ต้องค่อยๆที่จะศึกษาเขาไปด้วยนะเมื่อเราเข้าใจถึงความรู้สึกแล้วเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดอะไรเขาแต่เราใช้ความเข้าใจเพื่อจะเข้าหากันมากกว่านะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของรูปงามนะครับในเรื่องของการเสริมนะเป็นเรื่องของการเสริมในเรื่องของการสร้างนะพลังใจสร้างความรู้สึกดีๆการหันหน้ามาพูดมาคุยกันการปรับการทำความเข้าใจกันการฟัง ในความต้องการฟังถึงความทุกข์ นะเรื่องต่างๆเมื่อคุณฟังก็ไม่ขึ้นมันทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจนะถึงความทุกข์ถึงสิ่งที่ได้พบได้เจอสิ่งอีกหนึ่งมุมมองที่คุณอาจจะไม่ได้มองกับคู่ของคุณว่าเขาเคยเป็นแบบนี้เขาทุกข์แบบนี้อยู่เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดความผิดพลาดไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามมันก็จะคลี่คลายหายไปได้หากไม่ฟังสิจะเป็นปัญหามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งต้องระวังข้อที่2ไพ่ขึ้นรักสามเศร้านะมันเป็นแนวจุดที่ใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจบางทีมันมีความคิดอะไรอย่างที่มันไม่ค่อยเชื่อมโยงกันมันไม่ได้บอกถึงว่า คู่คุณจะมีชู้มีอะไรที่ไม่ดีขนาดนั้นแต่มันเป็นจุดที่เป็นความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากกว่านะเพราะไพ่ขึ้นเป็น3ดาบใช่ไหมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องความอึดอัดใจไพ่ขึ้นความเหินห่างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องการไม่พูดไม่คุยกันและมันเกิดความเข้าใจผิดได้นะทั้งในเรื่องของการที่เอ้ยมันเริ่มแปลกๆมันเริ่มมีข้อสงสัยบางสิ่งบางอย่างมันเริ่มมีสัญญาณที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมคู่ช่วงนี้ทำตัวแปลกๆจังเลยแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้คุยกันมากกว่านะด้วยงานด้วยความรับผิดชอบอะไรต่างๆมันก็ต้องมีการเช็คมีการดูมีการพูดมีการคุยเปิดอกคุยกันให้เยอะนะจะมีไม่มีไม่สำคัญสำคัญที่เราต้องคุยกันเราต้องปรับทำความเข้าใจกันที่สุดอย่าคิดเอาเองไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นศัตรูพ่ายนะครับในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังคือความที่คุณไว้ใจ <laughs> ไว้ใจกันไม่ต้องไว้ใจตัวเองนี่แหละนะเป็นเรื่องของการที่มันชะล่าใจในเรื่องการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมต่างๆนะในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในเรื่องงานจริงๆแล้วโอกาสถามว่ามีไหมก็มีแต่เป็นจุดที่คุณต้องไตร่ตรองคิดให้ดีคิดให้รอบคอบแต่ไม่จนนานจนเกินไปนะเป็นการที่ดูคิดว่าโอเคควรจัดการอย่างไรเตรียมตัวแบบไหนจึงจะเกิดความสำเร็จมากขึ้นทุกๆอย่างมันก็มีเวลาในตรงมันอยู่แล้วนะโอกาสมาก็คว้าเอาไว้แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ สิ่งที่ต้องระวังข้อที่2ไพ่ขึ้นงัดข้อนะมันเป็นเหมือนการที่ต้องไปแข่งแย่งไปชิงดีไปต่อสู้นะไปแข่งขันนะทุกๆอย่างมันก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคนที่งัดข้อมันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมทางร่างกายตามความพร้อมทางสติปัญญาการวางแผนการที่คุณต้องมีวินัยตัวเองนะความเพียรความพยายามต่างๆนะจึงจะมีนะในมีกล้ามเยอะนั้นในเรื่องงานก็เหมือนกันในเรื่องงานที่คุณก็ต้องเตรียมความพร้อมนะให้พร้อมมากที่สุดในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการที่จะทำงานอะไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ ฝึกฝนนะความสำเร็จก็จะมาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งแรกที่ต้องระวังนะครับไปขึ้นเป็น หลักเมืองนะหลักเมืองที่ผมบอกอะไรนะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะเรื่องการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของความเข้าใจผิด ระหว่างผู้หลักผู้ใหญ่กับตัวคุณด้วยนะครับแต่มันยังไม่เป็นเชิงที่มันไม่ดีในปัจจุบันแต่เป็นสัญญาณที่คุณต้องทำหน้าที่ดีไอ้ความที่คุณพยายามจะหลีกหนีเนี่ยมันกลับกลายที่ถ้ามันมากเกินไปกลับกลายเป็นหลีกหนีงานทำให้เกิดงานผิดพลาดนะพองานผิดพลาดปุ๊บ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เพ่งเล็งนะ ความผิดพลาดมันเกิดเนี่ยมันไม่มีสิ่งดีหรอกนั้นคุณต้องเอาตัวเองที่อาจจะออกมาก่อนแล้วก็ต้องโฟกัสความเป็นจริงทำหน้าที่ของตัวคุณให้สมบูรณ์แบบก่อนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีผลกระทบในเรื่องงานในเรื่องของ หัวหน้างานก็มองคุณก็ไม่ดีนะทำให้ถูกตัดเงินเดือนได้ด้วยต้องระวังให้ดีนะครับ สิ่งที่ต้องระวังข้อที่2นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นฟื้นฟูนะในเรื่องของสิ่งที่ต้องโฟกัสในเรื่องงานเนี่ยจุดหลักสำคัญมากๆแล้วก็ต้องหามุมมองในเรื่องของเป้าหมายว่าโอเคจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้ทุกเรื่องงานนะงานคุณก็ทำได้นะแต่มันเป็นทุกเรื่องคนมากกว่าก็ต้องโฟกัสให้ทุกที่ใครที่ไม่ชอบคุณใครที่ไม่โอเคคุณก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรือไม่ต้องไปคิดเยอะจนเกินไปเราโฟกัสในสิ่งที่เราเป็นนะพยายามจะสร้างขวัญและพลังใจทุกคนให้ดีขึ้นดีกว่ามานั่งจมทุกข์จมปลักบางครั้งเราก็ไม่ต้องให้ค่าคนคนนั้นเสมอไปเขาไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราต้องมีความสุขนะเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะเราไปเปลี่ยนใครไม่ได้เลยเราหาความสุขที่เป็นตัวเราจะดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นดีกว่าเดิมนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือการมองถึงปัญหานะที่มันเกิดปัญหาณปัจจุบันด้วยนะครับในสิ่งที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยทันทีเนี่ยต้องแก้ทันทีเหมือนไฟที่มันแตกที่มันดับที่มันพังมันเสียเนี่ยต้องเปลี่ยนเลยไม่งั้นมันก็จะมองไม่เห็นทางตรงนั้นที่มันเป็นไฟดับถูกไหมดังนั้นเนี่ยทุกๆอย่างมันอยู่ที่ว่าตัวคุณก็ต้องมีการจัดการทันทีนะปัญหาทุกปัญหามันสามารถแก้ได้อยู่แล้วอย่าปล่อยค้างคาอย่าปล่อยทิ้งไว้ไม่งั้นปัญหามันก็จะพอกพูนเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน สิ่งที่ต้องระวังข้อที่2ไพ่ขึ้นฟูมฝัก ในเรื่องของการประคับประคองนะในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของผู้คนนะทั้งเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆที่อยากทำนะทุกอย่างบางทีมันเป็นความอึดอัดมันเป็นความทุกข์ความไม่สบายใจต่างๆทุกอย่างจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความสามารถตัวคุณสามารถ ประคับประคองไปได้อย่าตัดสิทธิ์อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้กับโปรเจกต์ต่างๆที่ได้เริ่มไว้แล้วก็จงทำต่อสานต่อให้มันมาเกิดความสำเร็จดีกว่ามานั่งสูญเสียดีกว่ามานั่งปล่อยมันล้มทิ้งหายไปไม่ดีนะครับ ไพ่ขึ้นบายศรีสู่ขวัญ ไพ่ขึ้น พระหลักเมืองนะครับอยากปังนะมีเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักรักษาช่วยเหลือไพ่ขึ้นบายศรีสู่ขวัญเนี่ยคือการที่คุณสวดมนต์คุณนั่งสมาธิคุณปฏิบัตินะแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนบุญกุศลที่หนุนนำให้คุณมีทรัพย์มีเงินมีทองมากขึ้นโดยไปถึงอย่างที่สองไพ่ขึ้นไหว้พระหลักเมืองหรือไปไหว้ศาลหลักเมืองตามจังหวัดที่คุณอยู่ อาศัยพักจังหวัดนั้นๆนะหรือคุณจะ ไปดิวธุรกิจนะหรือว่าจะไปคุยงานจังหวัดไหนเนี่ยให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะเป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นขวัญและพลังใจนะบอกพระหลักเมืองบอกพ่อเมืองนะจังหวัดนั้นๆนะครับให้ในเรื่องของความสำเร็จนะให้ในเรื่องของความสมหวังนะให้ดีลงานต่างๆให้มีความปังมากขึ้นเงินไหลมาเทมามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ